นี่เรามาอัปเดตกันนะคะ การใช้เซรั่มลดเลือนริ้วรอยนะคะ เห็นผลจริงนะคะ อันนี้เป็นหลังใช้ประมาณ เจ็ด สัปดาห์แล้วนะคะ ก็ความแตกต่างก็คือแต่ก่อนร่องแก้มจะลึกเข้าไปนะคะ ตอนนี้เนื้อฟูขึ้นมานะคะ ไม่เป็นร่องแล้วนะคะ เหลือตรงนี้นิดหน่อยนะคะ ข้างนี้ไม่เห็นร่องเลยนะคะ ส่วนหน้าผากนะคะ ก็เป็นเส้นลึกเข้าไปนะคะ ตอนนี้ก็ตื้นขึ้นมานะคะ เนื้อฟูขึ้นมาแล้วก็บางเส้นก็หายไปครึ่งเส้นนะคะ ส่วนระหว่างคิ้วนี้นะคะ ก็จะลึกเข้าไปนะคะ ตอนนี้ก็ตื้นขึ้นมานะคะ เนื้อฟูขึ้นมา คิ้วก็มีเนื้อฟูขึ้นมานะคะ แต่ก่อนจะหลายเส้นนะคะ ตอนนี้ก็เหลือข้างนี้หายไปข้างนี้ครึ่งเส้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็หางตานะคะ ตอนนี้ก็เลือนขึ้นมาแล้วนะคะ จะไม่ลึกแล้วนะคะ ข้างนี้จะ เริ่มหายไปแล้วนะคะ ข้างนี้ก็เหลืออีกนิดหน่อยนะคะ คอก็สามารถทาคอได้นะคะ คอก็จะไม่เหี่ยวย่นเท่าไหร่นะคะ สนใจก็สอบถามเราได้ค่ะ ส่งฟรีทั่วไทยนะคะ ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สาม สาม สอง แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สอง นะคะ ปริมาณ ยี่สิบ กรัมในราคา ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ แล้วก็จะมีหลอดใหญ่นะคะ สามสิบ กรัมในราคา หกสามศูนย์ศูนย์ ค่ะ ส่งฟรีทั่วไทยค่ะ แล้วก็เหลือเซตสุดท้ายนะคะ กล่องนี้คุ้มมากเลยค่ะ เราจะได้ตัว Wrinkle Shop นะคะ ยี่สิบ กรัม หนึ่งชิ้น แล้วก็ได้ตัวโลชั่นนะคะ ตัวนี้สามารถใช้โลชั่นนำทาง แล้วก็มีตัวอย่างให้ก็ใช้โลชั่นตัวนี้ได้ค่ะ แล้วก็ ทาก่อนแล้วก็ค่อยมาตัวนี้นะคะ นี่ก็ แปด มิลหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็มี บี เอ Light Selector นะคะ เป็นครีมกันแดดค่ะ เก้า กรัมอีกหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็ยังได้ POLA Wrinkle Shop จี โอ เซรั่มนะคะ ตัวนี้ทาทั่วรอบใบหน้าค่ะ ในราคาเพียง ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ ส่งฟรีทั่วไทยค่ะ สนใจก็สอบถามเราได้ค่ะ ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สาม สาม สอง แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สอง นะคะ อันนี้นะคะ ผู้ชายใช้ได้นะคะ ในประเทศญี่ปุ่นผู้ชายยังใช้เยอะเลยนะคะ สนใจก็ สั่งซื้อได้เลยนะคะ เราบริการส่งฟรีทั่วไทยค่ะ